สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูต้มยำไข่ดาวน้ำกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่ นมข้นจืด น้ำพริกเผา พริกแห้ง น้ำปลา พริกแดงโขลก มะนาว ต้นหอม ผักชี คนอร์ ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ แล้วก็เห็ดค่ะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราก็จะมาทำไข่ดาวน้ำกันก่อนนะคะ เราก็จะตั้งน้ำไว้จนน้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็จะตอกไข่ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะเราจะไม่ให้ไข่แดงมันสุกมากนะคะ เราก็จะตักไข่ออกเลยค่ะ แล้วเราก็ทำให้ครบห้าลูกเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราทำไข่ดาวน้ำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะไปทำน้ำต้มยำกันต่อเลยค่ะ น้ำต้มยำของเรานะคะ เราก็จะใช้น้ำที่เหลือจากทำไข่ดาวน้ำของเรานะคะ มาทำต่อเลย แล้วเราก็จะใส่คนอร์ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกที่โขลกค่ะ แล้วเราก็จะต้มให้มันเดือดก่อนนะคะ พอมันเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกเผาลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยให้มันเดือดสักนิดนึงนะคะ นี่นะคะพอมันเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่เห็ดของเราลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะรอให้เห็ดของเรามันสุกนะคะ นี่นะคะพอเห็ดเราสุกแล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ เราก็จะใส่ น้ำปลานะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวค่ะ และทีนี้เราก็ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ดาวน้ำของเราลงไปนะคะ เราพอใส่ไข่ดาวน้ำลงไปแล้วนะคะเราก็จะ ใส่ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็พริกแห้งนะคะ แล้วเราก็จะปิดไฟเลยค่ะ นี่นะคะพอเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะพร้อมจัดจานเลยค่ะ นี่นะคะพอจัดจานเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ พร้อมทานกับข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ